น่าจะ กำลังมาแล้วมั้งตอนนั้น
กำลังมาแล้วเหรอ10 ปีที่แล้วนะ
ใช่
อืม แล้วก็ เดี๋ยววันนี้แม่จะเปิดมาลาตีให้ดู
ยัง
แล้วเดี๋ยวแม่จะถ่าย react ไว้ว่า ตอนแม่เล่นเป็นมาลาตี <laughs> คินไหมคินไม่เคยเห็นจริงๆนะ
จริง
แม่ไม่เคยกดเปิดให้ดู
มันเปิดทางอะไรอ่ะ
ทีวีนี่แหละ YouTube
ฮะยูทูบ
อือหือ
แต่ว่าตอนนี้คินดูการ์ตูนคินก็เปิดแม่ได้เลย ตอนเย็นอ่ะ
พิมพ์ภาษาไทยเป็นหรือยัง
ไม่
แต่แม่สอน
นั่น
พิมพ์ชื่อมาลาตีเดี๋ยวก็ขึ้นฉ่ำเลย น้องเคนน่ารักมากครับชอบดูเวลาแม่กินข้าว <laughs> เป็นคนกินอร่อย อืม